สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวนสุพรรณหรรษาจะพามาชม ต้นกาแฟที่ดอกกำลังตูม แล้วก็ดอกบานนะคะว่าสวย มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกาแฟค่ะ ที่ดอกตูมนะคะ เนี่ยดอกตูม จะให้ดูดอกตูม นี่นะคะ ดอกตูม เพียบเลยค่ะ อันนี้ต้นดอกตูมนะคะ นี่ค่ะดอกตูม นี่ค่ะดอกตูม เดี๋ยวจะไปดูต้นดอกบานนะคะ ดอกบานค่ะ นี่ค่ะ ดอกบานสีขาวสวยไหมคะ ถ้าดอกตูมมันจะออกเหลืองๆเขียวๆนี่นะคะ พอบานแล้วนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกบานเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลูกอะค่ะ แต่ก็มีบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกกาแฟนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคะ ที่เป็นลูกเขียวๆนี่นะคะ มีอยู่หนึ่งลูกเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกแดงๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลูกแดงๆนี่นะคะ ลูกกาแฟ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกกาแฟ อุ้ย นี่ค่ะ ลูกกาแฟเห็นไหมคะ แค่ลูกกาแฟ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังเดี๋ยวดอกบานร่วงลงไปก็จะเป็นเม็ดนะคะ ก็จะมีเม็ดออกมาแทนค่ะ นี่ อันนี้ก็ นี่ค่ะ นี่เม็ดยังเขียวค่ะ หรรษาเคยทานแล้วนะคะ เม็ดแดงๆเนี่ยค่ะ มันจะหวานมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเมือกอยู่ข้างนอก เปลือกนะคะ อันนี้เป็นเปลือก โอ้ย เป็นเปลือกนะคะ แล้วก็จะมีเมือกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีเมือก โอ้ย นิ้วหรรษาดำนะคะ พอดีไปเผาถ่านขออภัยด้วยค่ะ เนี่ยเมือกตรงนี้หวานมากเลยค่ะ ที่สำหรับ เขาไปทำกาแฟจะเป็นเม็ดในนะคะ เดี๋ยวทานให้ดูนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หรรษาจะทานให้ดูนะคะ กดออก เนี่ยค่ะ จะเป็นเม็ดกาแฟข้างในนะคะ แล้วก็จะมีกะลานะคะกะลาก็จะเป็นแข็งๆเนี่ยกะลาจะเป็นเยื่อ เนี่ยค่ะเยื่อกะลาแต่อันนี้เม็ดในยังอ่อนอยู่เลยอะค่ะเนี่ยนี่เม็ดกาแฟอันนี้จะบางมากอ่อนยังไม่ค่อยสมบูรณ์ เดี๋ยวหันตัดลองทานอีกเม็ด นี่นะคะ มันจะออกรสหวานๆค่ะ ส่วนนี้ปลอดสารค่ะไม่ต้องกลัวเรื่อง ยาฆ่าแมลง เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นกะลาเม็ดกาแฟจะอยู่ข้างในอีกทีต้องเลาะเปลือก ซึ่งเขาจะต้องไปตากแห้งอะค่ะ นี่ดอกนะคะ เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะ โห หันสายจะบอกนู่นนะคะยอดยิ่ง อันนี้ปลูกได้ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ นี่ก็จะมาดูด้านนี้นะคะด้านนี้ต้นเล็กกว่า แต่ก็ดูนี่ค่ะดอกตูมเพียบค่ะ นะคะ มันจะมีตัวอะไรก็ไม่ทราบว่าเป็นกระรอกหรืออะไรนะคะมากินเม็ดกาแฟนะคะเม็ดจะร่วงอยู่ใต้ต้นนะคะหันษามาเจอค่ะ ปีที่แล้วหันษาไม่ได้มาเก็บเพราะว่าต้องทำงานนะคะ แล้วปรากฏว่าโอ้อันนี้โรยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูตามยอดเนี่ยค่ะ หันษาต้องทำงานแล้วมันจะต้องมาเก็บทุกวันน่ะเม็ดกาแฟมันจะสุกทุกวันเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้กำลังออกดอกตูมเนี่ยค่ะ ค่ะ ขอหยุด วิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามสวนสุพรรณหรรษาต่อไปใน ตอนเก็บกาแฟเมื่อกาแฟเป็นเม็ดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ